สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 28 เดือน 3 พศ 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เลยแค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูแนวทางนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ วันนี้ผลออก 79592 นะครับ 79592 ผลออกนะครับ วันนี้พิเศษ เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับ เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวชุดวินก็หลุดนะครับวันนี้ เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวเลข7กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับผลออก 41266 41266 ก็จับไปที่14เนาะไปอยู่ด้านหน้า 4114จะได้3ตัวนะครับ14ผิดเลข0ตัวเดียว เป็นเลข2แบบชุดวินไม่มีเลข2เนาะก็มีแค่1กับ4ส่วนวิ่งโลดนะครับเลข0หลุดนะครับตัวที่เข้าก็คือเลข1ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ นี่ก็ชุดวินหลุดนะครับชุดวินหลุด กลับไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะครับ ผลที่ออก584 37นะครับ58437ชุดวินเข้านะครับใครนำไปวินก็ถือว่าเข้าที่8448ส่วนวิ่งโลดเข้าที่7ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับตัวเน้นหลุดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้จุดวินเข้านะครับ วันนี้ชุดวินหลุด2เลยเมื่อวานนี้วันที่เท่าไหร่27เนาะเข้าทั้งหมดนะครับทั้ง3นอยเลย วันนี้หลุด2นะครับหลุด2วันวิ่งโลดก็เข้าหมดเนาะ พิเศษหลุดเข้าวิ่งอย่างเดียว แต่วันนี้ก็ยังเข้าวิ่ง นะครับปกติยังวิ่งโลดยังเข้าอยู่นะครับ VIP เมื่อวานนี้น่าจะ เข้าไหม นะครับวันนี้ก็ถือว่าเข้าที่7วิ่งโลดนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้น ก็คือ37โอ้ขอไปครับวันนี้มา2เลยเนาะชุดวินนะครับ37อีกตัวหนึ่งนะครับ VIP ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับตั้ง84และ37สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับ ครับมาดูแต้มรวมวันนี้แต้มรวมใครนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับวันนี้ ไม่เข้าเนาะไปเข้าตัวที่บวกเพิ่ม1แต้มนะคือเลข9เนาะไปเข้าฮานอยเฉพาะกิจนะครับก็ที่79 0กับ8 0หลุดเนาะไม่เข้าเลยนะครับสำหรับกิจกาวันนี้ กลับมาดู3นอยเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับ แต้มรวมมีไหมเลข8มีเลข9เนาะก็มาตัวที่บวกเพิ่ม1แต้ม ก็ถือว่า มัน ผมก็พูดไปในคลิปเนาะว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะสำหรับแนวทางเพราะว่าผมก็ทำตามสูตรนะครับ เพราะว่า0กับ8มันได้เจอกันนะครับมันก็ บวกเพิ่ม1แต้มมันได้9อย่างนี้0กับ1ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ0กับ1บวกเพิ่ม1แต้มมันก็ได้2เนี่ยมันก็มานะครับก็เข้า1 2เลย อย่าง7กับ0เห็นไหมครับ7กับ0บวกเพิ่ม1แต้มมันก็เป็น8เนี่ย ถามว่า8มาไหม8มันก็มานะครับออก8 4นี่คือมันเป็นตามสูตรที่ว่าผมทำนะครับมันได้ตกเลข0เมื่อไหร่บวกกับ0เลขอะไรก็ช่างบวกกับ0นะครับ มันก็ต้องบวกเพิ่ม1แต้มแต่ว่าผมไม่อยากจะลงแนวทาง คือไม่อยากจะบวกเพิ่มนะครับเลขมันจะเยอะ นะครับเลขมันจะเยอะก็เลยไม่ลงให้นะครับก็ลงเอาเฉพาะเน้นๆไปเลยนะครับตัวที่เป็นหลัก นะครับ ถามว่าแต้มรวมวันนี้หลุดนะครับมันก็ไปเข้าตัวนี้เลข9ถามว่าผมเน้นให้2ตัว0กับ8 8ไม่มามันก็หลุดนะครับพิเศษถ้าใครใช้2ตัวนี้ ปกติก็เหมือนกันนะครับปกติก็หลุดนะครับไม่มี แต่ตัวที่มาเข้าก็มาเข้าเลข8ที่ VIP นะครับเนี่ยเข้า8แต้มรวม แล้วก็ไม่ใช่ตัวเน้นด้วยเนาะ ศูนย์ไม่มาเลยนะครับศูนย์หลุด มาที่เลข8กับเลข9แต่ถ้าว่าการเล่น8กับ9มันก็เข้าอยู่แล้ว8กับ9หลุดแค่ปกติ แต่ถ้าว่าเล่น8กับ0ก็หลุด2ส่วนวินชุดวินนะครับ ชุดวินวันนี้หลุดหมดเลยเมื่อวานนี้เข้าเกือบหมดทุกหน่อยวันนี้ก็หลุดหมดเลย ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ถือว่า แนวทางหลุดเยอะเนาะ <coughs> แต่ถ้าว่าใครได้วิน VIP อ่ะมันจะได้คืนนะครับ แต่ตันรูดนี้ด้วยกับวิน วิ่งรูด2ตัวเนี้ย ได้ด้วยแล้วก็ใครวินก็ถือว่าได้2มันมาทั้งบนทั้งล่าง มันก็สามารถชดเชยกันได้นิดนึง ก็ถือว่าถ้าว่าจะเล่นไม่มากนะครับก็ถ้าว่าได้สองแนวทางนี้มันก็ ไม่ขาดทุนนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่29นะครับวันที่29 2568ครับ กับแนวทางฮานอย แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษกันก่อน ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่น ผมให้6กับ9 6กับ9นะครับ วันนี้ขออนุญาต จะจับให้3ชุดนะครับ ก็วินส่วนชุดวิน6 9 2 3 4นะครับ6 9 2 3 4ก็เน้นในที่เลข9จะเป็น92 93แล้วก็94 3 ตัว จับให้2ชุด 5 4 9 6 4 9 หรือ6 9 4 ก็ได้นะครับ ฉะนั้นตัวที่ผมเน้นได้ที่ตัวนี้เนาะ94นะครับส่วนจุดรองก็ เนี่ย92กับ93กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้เลขเด่นผมให้ที่3กับ6ครับ3กับ6ก็เน้นในที่เลขจับไปที่เลข6นะครับส่วนชุดวิน3 6 1 2 0เน้นในที่เลข6นะครับก็จะได้6 1 6 2แล้วก็63นะครับผมจับให้63 0ไม่ได้จับนะครับ ส่วน3ตัว จับให้ที่961แล้วก็061ตัวที่ผมเน้นได้ก็คือ61เล่น61ก็ระวังเลข9ด้วยเนาะ ถ้าผมเน้นให้เลข9ก็ระวังเลข6ระวัง64แต่ตัวนี้ผมเน้นให้เลข6มันจะมา มันสลับกันเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ว่าตัวที่มามันจะสลับกันตัวที่สลับกันมันจะมาหรือเปล่าอย่างให้6กับ9จะมาไหมให้9 6จะมาไหม บางทีมันก็ออกตรงตัวมันนะ ครับก็เอาตามแนวทางนะครับไม่ต้องเพิ่มเติมเนาะ ครับพอเพิ่มเติมเลขมันจะเยอะ กลับไปกันต่อที่ VIP VIP เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 5 กับ 8 ชุดวินนะครับ 58 7 9 4 58 7 9 4 ก็เน้นที่เลข 5 ผมจับไปที่ 57 58 59 3 ตัวผมจับไปที่ 357 แล้วก็ 457 ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 57 ส่วนที่เหลือชุดรองนะครับ เน้นที่เลข 5 วิ่งลูด กลับไปกันต่อที่แต้มรวม แต้มรวม3นอยนะครับใครจะนำไปวิ่งไปลูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มรวมหรือว่าท่านจะเอาไปวินเลยก็ได้ชุดวินไปวินนะครับ แต่ผมเน้นให้พิเศษกับปกติ VIP นะครับ3นอยนะครับ วันนี้ผมให้รูด5 กับ 4 ก็เน้นในที่เลข 5 นะครับสำหรับรูดวันนี้ ก็มีโอกาสมาทั้ง2ตัวนะครับ4ก็มีติดอยู่ที่พิเศษ 5 มีอยู่ติด VIP ปกติไม่มีเนาะ5 กับ 4 นะครับ5 กับ 4 ไม่มีปกติก็มันก็ ปกติก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรโอกาส5 กับ 4 มาน้อยนะครับ หรือว่าไม่มาเลยนะครับปกติ เพราะว่าพิเศษกับปกติมันจะสลับกันอยู่ถ้าว่าใครสังเกตแนวทางของผมนะถ้าวันไหนพิเศษเข้านะครับแต้มรวม ปกติจะหลุด วันไหนปกติเข้านะครับพิเศษจะหลุดนะครับ แต่ว่าใครสังเกตแนวทางนะ เรามาดู เลขเบิ้ล ผมให้6 6 5 5 4 4 ชุดวินนะครับเอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะเป็น6 9 3 6เลข6ซ้ำนะครับเอามาเลข3 5 8 5 4 5ซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลข4ก็จะได้ชุดวินชุดนี้นะครับนี่คือวินแต้มรวม3หน่วยนะครับเอาวินทั้ง3หน่วยเลยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปวินกิจกาด้วยก็ได้เนี่ยชุดวินชุดนี้นะครับ ส่วนชุดวิน ที่ใครต้องการเล่นเฉพาะรอบนะครับก็มีของเขาอยู่แล้วนะครับพิเศษก็มีวินปกติก็มีวิน VIP ก็มีวินนะครับ ถ้าท่านไม่ถนัดวินชุดนี้นะครับท่านก็สามารถเอาแต้มรวมไปวินได้เนาะแนวทางของผมที่เคยลงให้ผมเน้นในที่แต้มรวมมากกว่ารอบนะครับเพราะว่ารอบมันมีโอกาสหลุดบ่อยนะครับส่วนแต้มรวมมันก็มีโอกาสเข้าก็ถือว่าเข้าทุกวันนะครับสำหรับแต้มรวม นะมันก็มีโอกาสเข้าทุกวันแหละ การวิ่งโลดนะครับอย่างเมื่อวานก็เข้า8ที่ VIP นะครับแต่ว่าทุกครั้งมันก็เข้า2เข้า3แต่บางก็มีบางครั้งนะครับที่ว่าหลุดหรือว่าไม่เข้าเลยหรือว่าเข้าแค่1นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 29 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ